สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกเพจเรื่องของกูรูกับผมไก่วิทยวัฒน์ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านไปเที่ยวชม ร้านของเซียนพระชื่อดัง ของสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทย ซึ่งพี่ท่านนี้มีทั้งความรู้และความสามารถรวมทั้งประสบการณ์ในวงการพระมา มากกว่า ยี่สิบ ปีครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นผมไม่แน่ใจนะฮะเพราะว่าพี่เขายังหน้าเด็กอยู่
สามสิบยังแจ๋ว
เราไปพบกับพี่เต้สระบุรีร้านณสยามพันทิพย์งามวงศ์วานครับ ครับตอนนี้เราอยู่ในร้านณสยามของพี่เต้สระบุรีเราอยากรู้อะไรกับพี่เต้ เราไปถามเขาพร้อมกันครับ สวัสดีครับพี่เต้ครับ
สวัสดีครับคุณไก่ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมครับยินดีครับที่คุณไก่ได้มาออกรายการของผมในวันนี้ออกรายการของผมในวันนี้ออกรายการของผมในวันนี้
ครับพี่เต้มีอะไรจะถามผมครับ
อ่าครับ อ่าก็
ครับ ตอนนี้นะครับพี่เต้สระบุรีเซียนพระในตำนานอยู่ตรงหน้าผมขออนุญาตพี่เต้แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ครับเอาอย่างเป็นทางการนะครับก็ผมเอ่อเล่นพระในนามของเต้สระบุรีเปิดร้านชื่อร้านณสยามหรือคนบางคนก็จะเรียกร้านเต้สระบุรีอยู่ที่พันทิพย์พลาซ่างามวงวานชั้นสาม
แล้วทำไมไม่อยู่สระบุรีอะครับ
มานาน สระบุรีเขาไม่ค่อยจะคบกันแล้ว เลยต้องมาย้ายถิ่นมาหากินครับผม
คือชื่อร้านณสยามเนี่ย แรกเริ่มตั้งแต่อยู่พันทิพย์งามวงศ์วานคือชื่อนี้เลย
ใช่ครับใช่ครับผมครับอื้
โอ
มก็ได้รู้จักกับคุณไก่มานานพอสมควรแล้ว
ต้องมีร่วมยี่สิบปีแต่พี่เล่นพระมาก่อนคราวนี้
ครับผมครับ
พี่อยู่บนวงการพระมาเนี่ย
ครับ
ที่นี่คือที่แรกที่พี่เปิดร้าน
ใช่ครับ
แล้ว ประสบการณ์ในการซื้อขายพระการดูพระเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นพี่เริ่ม
คือ
ตอนไหนฮะอ่า
เอ่อเริ่มต้นเนี่ยผมเข้ามาเรียนในเอ่อ กรุงเทพในระบบในชั้นปริญญาตรี
ปริญญาตรี
ก็ได้เอ่อเพิ่นได้รู้จักอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเขาก็เป็นนักสะสมพระและไป ไปเล่นพระที่ท่าพระจันทร์ก็ขอตามอาจารย์เข้าไปด้วยก็เลยไปรู้จักกับเอ่อเซียนเก่าๆในท่าพระจันทร์หลายๆท่านก็ทำให้เรา ชอบพระและได้เข้ามาสู่วงการพระแบบ
อย่าบอกนะว่าตอนนั้นพี่เต้ไปท่าพระจันทร์เนี่ยจากมหาลัยพี่นั่งเรือไป
นั่งเรือก็นั่งนั่งรถเมล์ก็นั่งเอ
พี่พูดพี่พูดพูดจริงเหรอนั่งเรือไป
อ จริงๆนั่งเรือนั่งเรือก็เพราะว่าผมผมเรียนที่เอ่อ ท่าน้ำพระรามเจ็ดก็คือเอ่อพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ก็จะขึ้นรถที่ไอ้ขึ้นเรือที่ที่ท่าน้ำพระรามเจ็ดแล้วก็ไปขึ้นที่ท่าพระจันทร์ได้เลยครับผมครับ
เอา ท่าน้ำเลย เอาแล้วแล้วพี่เป็นอะไรกับเต้เต้พระรามเจ็ดอะครับ
อ๋อไอ้รุ่นน้องรุ่นน้องรุ่นน้อง พูดถึงบทที่สามเลยดีกว่าเดี๋ยวหมายมา
คราวนี้ตอนนั้นก็คือพี่เดินวงการพระเดินสนามท่าพระจันทร์
ครับ ครับก็ได้รับรู้ได้พบกับการเล่นพระตั้งแต่
แล้วก็
เซียนรุ่นเก่า แล้วก็พบความเปลี่ยนแปลงความนิยมที่เปลี่ยนรูปแบบต่างๆในระยะเวลาที่ผ่านมาสำหรับเซียนรุ่นเก่าเซียนรุ่นกลางเซียนรุ่นใหม่ ครับก็ก็ก็
อืม
มีประสบการณ์ในเรื่องตั้งแต่พระรุ่นเก่าแล้วก็ยังชอบในพระเก่าอยู่
แสดงว่าใน พระเครื่อง
ครับ
ที่พี่เต้ได้ศึกษาและมีความชื่นชอบเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะเป็นพระเก่าเป็นสำคัญ
โดยมากก็จะเป็นพระเก่าว่าจะเป็นพระกรุเนื้อดินเนื้อชินหรือว่าครับ
แต่ผมเห็นพี่เต้ซื้อทุกอย่างนะ เบญจภาคี
ก็อันไหน อันไหนที่กินขนมได้ก็ซื้อหมดนะครับผม
ซื้อถูก
อ่ะอืมมันความความความใฝ่ฝันระดับหนึ่งแล้วไม่ค่อยจะได้แต่ก็ก็ก็สู้อะครับสู้
แต่ผมไม่เคยได้ยินว่าพี่ซื้อถูกนะซื้อเต็มเต็มล้นล้นแล้วก็ขายขาดทุนบ่อยนะครับ
มันก็ อย่าไปแชร์อย่างนั้นสิครับผมก็
อย่าไปแฉอย่างนั้นสิครับผม
พระบูชา
ครับ
พี่เต้ก็ชอบ
พระบูชาก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งของของการสะสมพระรุ่นโบราณเป็นพระเก่าที่มีศิลปะมีเชิงช่างมีอายุ ก็มีมีความเขาเรียกว่าเสน่ห์
มีเสน่ห์
มีเสน่ห์
ผมว่าจริงๆพระบูชาเนี่ยคนเล่นได้ถึงพระบูชาแล้วเนี่ย ต้องรุ่นใหญ่นะ
ก็ผมก็ใหญ่แล้วนี่อืม ต่อเรื่องจริง ครับคุยกันมานี่ไม่ได้เข้าเรื่องมาเข้าเรื่องเข้าไปเลยต้องอย่างนี้นะครับคือผมกับคุณไก่สนิทกันมากแล้วก็ยินดีมากที่คุณไก่ได้ทำสื่อ ที่มีความรู้จริงเริ่มตั้งแต่พระ พื้นฐานจนขยบถึงพระ ยอดนิยมพระแพงๆก็ติดตามได้อ่า
คือพระผมจะพยายามที่จะเอาพระที่ผมมีในมือ
ครับ
นะครับแล้วก็มีความชำนาญจริงๆเนี่ยมานำเสนอ แต่พระผมขายหมดแล้วผมไม่มีพระนำเสนอเท่าไหร่ ผมเลยมาหาพี่เต้วันนี้อยากจะให้พี่เต้แนะนำแฟนเพจเรื่องของกูรูพี่รู้ยังว่าเพจผมชื่ออะไร
ครับ นี่ไง
เรื่องของกูรู
เอ้ยโอ้โหถูกต้อง
ค่าสปอนเซอร์นะค่าสปอนเซอร์นะ
รอดไป
คราวนี้ ผมอยากให้พี่แนะนำแฟนเพจเรื่องของกูรู
ครับ ครับ
ในรายการของผมเนี่ยจะมีห้านาทีดูพระเป็นเล่นพระได้สำหรับ
ครับ
อี พี นี้ห้านาทีของพี่
ครับ ครับ
เป็นพระอะไรครับ
อ่าก็ด้วยความกระฉับกระเฉงแล้วก็ รวดเร็วของเวลาในการที่เราต้องระบุแล้ววันนี้มาแบบเซอร์ไพรส์ไม่ได้ตั้งตัวก็หยิบมาหนึ่งองค์ซึ่งผมว่าเป็นพระที่แต่ก่อนนิยมมาก มีราคาแต่ว่าปัจจุบัน
ตื่นเต้นนะเนี่ยถึง แต่ปัจจุบัน
อ่ะฮะ ก็
ราคาก็ยังมีอยู่
ก็ยังมีราคาอยู่แต่ว่าคนเริ่มเล่นเป็นน้อยลงงงงแต่ว่าโบราณเนี่ยดังมากเป็นพระเนื้อดินของจังหวัดอยุธยาครับผม
หลวงพ่อโตบางกะทิง
โอ้โห ไม่เอาถูกต้องแต่ไว้เทปหน้าเราแบบหลวงพ่อโตวังกระทิงวันนี้ขอเป็นพระกริ่งคลองตะเคียน
เก่งไหม อ่ะ โห
อ่าพระกริ่งคลองตะเคียนเป็นพระเนื้อดินทำจากผงใบลานเนื้อดำแต่พระกริ่งคลองตะเคียนเนี้ยมีหลายพิมพ์มีพิมพ์หน้าเล็กหน้ากลางหน้าใหญ่คุณไก่ทราบอยู่แล้วแต่ที่แพงที่สุดคือ
หน้าใหญ่ไหลยกอกตั้งดำทมิฬ
ใช่นั่นแหละ ปัจจุบันคนจะแยกไม่ออกว่าหน้าใหญ่พิมพ์ A เป็นยังไงวันนี้เดี๋ยวผมนำเสนอให้ดูว่านี่แหละคือกริ่งคลองตะเคียนหน้าใหญ่พิมพ์ A และที่สำคัญดูตรงเนี้ยแท้ไปกว่าครึ่ง
แล้วขอทราบค่านิยมปัจจุบันหน่อย
สวยๆเป็นแสนครับสวยๆเป็นแสน
หน้าใหญ่ เป็นแสน
ถึงหลายหลายแสน
อืม
ครับ
หน้าใหญ่พิมพ์ A ของตะเคียนดูอย่างไรไปชมพร้อมกันครับ
ครับเรามาดูกันนะครับว่ากริ่งคลองตะเคียนหน้าใหญ่แยกอย่างนี้ครับปกติแล้วพระกริ่งคลองตะเคียนเนี่ยนะครับตรงใบหน้าเนี่ยจะกลม แต่จะมีอยู่พิมพ์เดียวเท่านั้นก็คือพิมพ์หน้าใหญ่นิยมซึ่งหน้าก็จะเป็นรูปแปดเหลี่ยมสังเกตดีๆครับตรงคางนี่จะมีเป็นเป็นเหลี่ยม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 เห็นไหมครับหน้าจะไม่กลมเลยจะเป็นรูปแปดเหลี่ยมเหมือนกับพวกยันจีนนะครับที่ยันแปดทิศเนี่ยครับ ดูตรงนี้แหละแยกได้แล้วว่า เป็นพระกิ่งคลองตะเคียนพิมพ์หน้าใหญ่นิยมส่วนหน้าอื่นๆจะเป็นหน้ากลมๆเท่านั้นเลยนี่เป็นจุดง่ายๆ ครับผมครับอ่ะคราวนี้เรามาดูตำหนิในพิมพ์ซึ่งสามารถจะแยกเอ่อพระแท้พระเก๊ออกได้ในระดับหนึ่งทีเดียวแต่ยังไงก็ต้องเอ่อศึกษาให้ดีๆก่อนแล้วกันครับมาดูกันครับผมแต่ตำหนิแรกเลยพระกิ่งคลองตะเคียนหน้าใหญ่เนี่ยจะมีกิ่งโพแต่กิ่งโพเนี่ยนะครับแทนที่จะลงไปตรงกลางเศียรตรงๆเนี่ยเขาจะลงไปที่มุม ด้านหนึ่งของ ของเศียรเศียรพระเนี่ยครับตรงนี้ก็จะมีเป็นสองมุมตามที่เป็นเหลี่ยมตามที่บอกไว้แต่กิ่งโพกิ่งโพเนี่ยจะวิ่งลงมาชนที่มุมด้านนี้ครับผมเนี่ยเป็นตำหนิหนึ่งแต่ว่าของของทำเลียนแบบโดยมากก็ถอดลงมาก็จะไม่คมแล้วก็ลงมาตรงๆกลางเศียรพระเลยแต่แต่ของแท้เขาเนี่ยเขาจะลงมาที่มุมด้านหนึ่งครับผมครับแล้วก็เส้นอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้น อ่าจะมีเส้นแตกเล็กๆเนี่ยนะครับวิ่งจาก ข้างเศียร ไปชนเม็ดเม็ด เม็ดโพเม็ดล่างเนี่ยเป็นเส้นคม เล็กๆไม่รู้ว่าเห็นเปล่าแต่ยังไงเดี๋ยวขึ้นภาพใหญ่ให้ให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งครับแล้วก็จุดที่สามวันนี้เอาสามจุดพอ กลับข้างกันนิดหนึ่ง พระกิ่งคลองตะเคียนเป็นพิมพ์นั่งมารวิชัยแต่ว่ามือที่พาดมาหน้าตักเนี่ย เขาจะไม่เป็นมือตรงๆเขาจะโค้งโอบเอว เห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้ไปปุ๊บแล้วจะโค้งโอบไปข้างๆตรงนี้เป็นมิติสำคัญของพระกริ่งคลองตะเคียนหน้าใหญ่ซึ่งเวลาของถอดพิมพ์หรือของปลอมเนี่ยโดยมากจะทำมาปุ๊บเป็นแท่งแล้วก็เป็นแท่งตรงๆเลยไม่ ไม่โค้งไม่โอบอย่างเงี้ยครับผม
อื
อ่าเนี่ยเป็นจุดหลักๆในการดูพิมพ์และแยกตำหนิในแม่พิมพ์ของพระกิ่งคลองตะเคียนพิมพ์หน้าใหญ่ครับลองไปชมไปหาของจริงชมกันดูครับผม
ม สำหรับห้านาทีของพี่เต้สระบุรีไม่ยากใช่ไหมครับใน
ทีนี้
อี พีนี้ที
เรื่องของตะเคียน่
พี่เต้ได้แนะนำเทคนิค
ครับ
ตรงนี้ปัจจุบันของปลอมเป็นยังไงครับ
ของปอนก็มีคล้ายแต่ก็ยังไม่เหมือนทีเดียวนักสามารถลองไปทบทวนแยกแยะตรงที่ผมชี้เรื่องขององศาเรื่องของความตำหนิตรงเนี้ยเอาไว้พิจารณาเปรียบเทียบได้เลย
ก่อนจบ อี พี พี่เต้ผมอยากจะขอคำแนะนำสำหรับผู้ที่กำลังจะศึกษา เรื่องพระเครื่องพระบูชา
ครับ
ในวงการพระเครื่อง ว่าจะต้องศึกษาจากตรงไหน
ครับ
แนะนำเพื่อเป็นไกด์ไลน์หน่อยครับ
ได้ครับผมครับก็ หาตำราที่มาตรฐานที่คนในวงการพระมีชื่อเสียงทำผลิตออกมาแล้วก็ศึกษาจากตำรานั้นก่อนเพื่อเป็น พื้นฐานในการข้อมูล แล้วก็เมื่อเราไปเจอองค์จริงเราก็ไปต่อยอดดูในองค์จริงและที่สำคัญหาสื่อดีๆได้เสพนั่นก็คือ เรื่องของกูรูครับผมครับอย่าลืมติดตามครับผมยืนยันว่าดีจริงๆ
ของกูรู อีกนิดนึงพี่เต้ตอนนี้มีผมเห็นมีช่องของพี่เต้เอง
ครับ ครับ
ผมขออนุญาตพี่เต้ช่วยแนะนำให้กับแฟนเพจเรื่องของกูรูหน่อยครับ
ครับขอบคุณมากครับก็มีช่องเป็นของตัวเองก็เป็นเรื่องอ่าช่องเปิดอกเซียนก็จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับพระต่างๆตั้งแต่แต่ เปิดอกอกใจเย็นครับ
on air ทุกทุกวันไหนครับ
ตามใจครับ ครับเปิดอก
เป็นไงพี่เต้สระบุรีผมสุดยอดนะครับ
ครับผมครับ
เปิดอกเซียนฝากเพื่อนๆติดตามผมลองดูแล้วนะครับแล้วก็ติดตามทุก อี พี เนี่ยมีทั้งบอกเรื่องพระแล้วก็พาเที่ยวด้วยนะครับ
อ่า ครับ
แต่ที่สำคัญเนี่ยพาเที่ยวของพี่เต้เนี่ยไปกับเซียนที่ชำนาญโดยตรงจริงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับผมก็เป็นเซียนเขาเรียกงูเจ้าถิ่นรู้ลึกรู้จริงรู้เรื่องเก่าๆ
งู ทำไมต้องเป็นงู
อ่าครับผม เพราะว่ามังกรก็อยู่ในสนามใหญ่อันนี้ บางคนที่เขาว่าเป็นเซียนที่รุ่นเก่าที่อยู่กับท้องที่เขาเรียกว่าภาษาโบราณเขาเรียกงูเจ้าถิ่นอ่า
นี่มันพี่เป็นคนโบราณเหรอ
ก็ ถึงจะอายุยี่สิบกว่าก็เขาก็เรียกว่าคนโบราณนะครับผมครับ
ครับ
เอาปิดรายการเถอะขี้เกียจคุยแล้วเอาครับคุณไก่ครับผม
ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเพจเรื่องของกูรูใน อี พี นี้แล้วก็ขอบคุณพี่เต้นะครับที่
ขอบคุณ
ให้เกียรติ ผมได้เข้ามาสัมภาษณ์และ
ขอบคุณคุณไก่เช่นกันครับที่เห็นคุณค่ากันได้มาได้พูดคุยกัน
สอนดูพระ ครับแล้วก็ อี พี หน้าผมจะรบกวนสอนดูพระอย่างอื่นนะ
ได้ยินดีครับสำหรับคุณไก่นี่เต็มที่อ่า
ขอบคุณครับ
ครับผมครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ